ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ การ ให้ปุ๋ยทุเรียนการดูแลทุเรียนนะครับ เป็น มีวิธีการ ของชาวสวนหรือว่าวิธีการเกษตรกร และวิธี ตามหลักวิชาการนะครับ มีหลายอย่างนะครับ โดยใช้ ปุ๋ยทางดิน ฉีดฮอร์โมน สาร จุลธาตุ นะครับหรือสารปรับสภาพต่างๆนะครับ มีหลายวิธี ที่ เราได้ทดลองและอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เราไม่มีการพ่นเลย ไม่ได้ใช้ถังสะพายหลังพ่นใบ นะครับเราใช้วิธีการหยอดอย่างเดียวทุก15วันนะครับ ในการหยอดของเรา เราก็ใส่ ประมาณ4ฝา ประมาณ100 ซีซีต่อน้ำ1ขวดแล้วก็บีบไป รอบๆนะครับแต่อีกวิธีหนึ่งนะครับ คือใส่โดยตรงนะครับ ใส่โดยตรงเลยนะครับ ประมาณ 1-3 ซีซีนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของฝาในของ rd2551 นี้นะครับ rd2551 นี้เป็นสาร ธรรมชาติเป็นสารสกัดนะครับ ที่มี ลักษณะคล้ายฮอร์โมน นะครับมีกรดอะมิโนประมาณ19ชนิด นะครับและมีสารสำคัญ หลากหลายที่มีความจำเป็นนะครับ นี่นะครับ เราใช้วิธีนี้นะครับ ทุก15วัน เราทำแบบนี้นะครับ แต่ไม่มีการพ่นเลยนะครับ นี่เป็นวิธีการ ที่ เราทำมาทดลองมานะครับ ได้ผลนะครับ ทุเรียนก็มีใบที่ดี ลำต้นสะอาดมากครับ ด้านในนะครับ ลำต้นสะอาด ไม่มีโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ไม่มี โรค ท็อปฟิลหรืออะไรต่างๆที่ มีปัญหาและที่สำคัญไม่มีแมลงมาทำลายนะครับ หลังจากที่เราใส่ไป 1-3 ซีซีต่อต้นต่อ15วันแล้ว เราใส่เพียวๆและเราก็เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำเราก็บวกลบประมาณสัก40นาทีนะครับวันเว้นวันนะครับ นี่คือวิธีการดูแลทุเรียน นะครับ ด้วยการหยอด RD อย่างเดียว ไม่มีการให้ปุ๋ยทางดิน ไม่มีการฉีดพ่นและไม่มีการฉีดพ่น rd2551 ที่ใบ เราใช้หยอดที่โคนอย่างเดียวนะครับ ทำให้ เราเห็นสภาพต้นทุเรียน มีความเจริญเติบโตที่ดีต่อเนื่องนะครับ จบแล้วนะครับ อีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้เป็นวิธีที่เขาเรียกว่า ฉีดที่กิ่ง จะพูดว่าเร่งก็ได้จะพูดว่าเคลียร์ก็ได้นะครับที่กิ่งเพื่อเป็นการกระตุ้น ทำให้เกิดปฏิกิริยา นะครับ เกิดตาดอก ลมหนาวเริ่มเข้ามานะครับทางระยองทางตะวันออกนะครับลมหนาวเริ่มเข้ามา 1-2 วันแต่มีฝนตกนะครับ เขาเรียกว่า สลับนะครับสลับลมหนาวเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็มี ความไม่มั่นใจว่า จะ ฝนจะหยุดเมื่อไหร่แต่คาดว่าไม่เกิน15วันนี้นะครับ ฝนก็จะหยุด นะครับ หลังจากที่ฝนหยุดแล้วถ้าดินของเกษตรกรเป็นดินที่หน้าดิน หรือว่าเก็บความชื้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่3วันก็จะออกดอกแล้วครับแต่ก่อนออกดอกนี่นะครับ วิธีการทำให้ทุเรียนออกดอก ถ้าลมหนาวเริ่มมานะครับ ชาวสวนทุกท่านนะครับ ใช้ ชาวสวนทุกท่านใช้10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ อันนี้เรา เป็นการทดสอบว่า เป็นการทดลองให้ดูเฉยๆ นะครับ เราจะใส่ประมาณ1 ซีซีนะครับ เพื่อทดสอบนะครับ ต่อน้ำ 1-2 ลิตรนะครับก็เท่ากับ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ในการพ่นกิ่งทุก5วัน เกษตรกรที่เคย ทำมาทุกปีทุกปีนะครับ ชาวสวนที่ ระยอง จันทร์ตราด และชุมพรนะครับใช้วิธีที่ผมบอกนะครับ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เราทำการสาธิต ให้ท่านดูว่า วิธีการปฏิบัติอย่างไรนะครับ พ่นที่กิ่งนะครับกิ่งของทุเรียนนะครับ กิ่งของทุเรียนกิ่งขนานกับพื้นจะออกลูกนะครับ ทุเรียนก็จะออกดอก นะครับ ประมาณ ปลายกิ่งก่อนนะครับ เราก็พ่นเลยครับ พ่นภายในทรงพุ่มนั่นเอง เราจะหยุดการพ่นนอกทรงพุ่ม เรามาพ่น ในทรงพุ่มนะครับเพื่อเป็นการ กระตุ้น ทำให้เกิด ตาดอกนะครับ และกิ่งสะอาด เดี๋ยวตากล้อง มาส่องเลยนะครับว่า เราใช้หยอดอย่างเดียวเนี่ย กิ่งสะอาดมาก ไม่เป็นโรค รากเน่าโคนเน่านะครับ สามารถซูมได้ไหมครับ สามารถซูมได้ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ลำต้นสะอาด นะครับ และ เรารอให้ตาดอกออกก่อนนะครับ ถ้าตาดอกออกแล้วเรามั่นใจแล้วเราจึงมาตัดแขนงด้านในออกนะครับ อันนี้เราทิ้งตาแขนงไว้นะครับ ชาวสวน ระยองหรือ ตราดนะครับ จันทบุรีนะครับ เริ่มที่จะ ชักนำดอกนะครับหลังจากที่ลมหนาว เข้ามาฝนก็จะหยุดนะครับ ชาวสวนก็จะมีการ หยุดน้ำนะครับ กักโศกนะครับ กวาดโคลนนะครับ และเราแนะนำให้นำ RD2551 เนี่ย ไปฉีดที่กิ่งนะครับ และทุกท่านจะ พบว่ากิ่งสะอาด ตาดอกก็จะออกมา เป็นจำนวนมากและสมบูรณ์ หลังจากที่ดอกออกเราก็ฉีดดอกทุก 5 วันนะครับ 5-7 วันฉีดดอกจนถึงออกผล นะครับฉีดไปตลอด ก่อนจนถึงก่อนเก็บเกี่ยว 15 วันก็หยุดฉีดนะครับทำให้ผลเท่ากันนะครับ ความใหญ่ ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ไว้นะครับเราก็ไว้ประมาณสัก 45 ลูกถึง 65 ลูกนะครับทุเรียน 5 ปีนะครับ หลังจากที่ใช้ RD251 ฉีดพ่นที่ ดอกและ ผลแล้วทำให้ทุเรียน ไม่มีเขาเรียกว่า รา เขม่าดำและ เขาเรียกว่าแมลงนะครับเพี้ย แป้งต่างๆที่มีปัญหาในการส่งออกนะครับ สนใจข้อมูลนะครับ เว็บไซต์ ดร.กร สุขเกษมนะครับ หรือ ID Line R เล็ก D เล็ก2551 หรือ RD251 นะครับ หรือ Facebook ดร. กร สุขเกษมนะครับ ติดต่อ ติดตาม ช่อง ดร.กร Channel นะครับ หรือ @กรสุขเกษมนะครับ @GONSUKKASEM คือช่อง ดร.กร สุขเกษมที่นำข้อมูล หลากหลาย นะครับ ในการใช้ RD251 ในทุเรียนนาข้าว พืชไร่อ้อยมันสำปะหลัง ตลอดจนพืชทุกชนิดที่ มีการฉีดพ่น RD251 ก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ลงไปให้ท่านผู้ชมได้ ติดตามศึกษานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในการดูแลทุเรียนด้วยการหยอด rd2551 เพียงอย่างเดียวไม่มีการฉีดพ่น ได้จบลงแล้วนะครับ ได้ สภาพต้นที่ดี แข็งแรงลำต้นใสสวยนะครับ เป็นที่น่า พอใจอย่างยิ่งนะครับ